สวัสดีค่ะ beejapanbb นะคะ ตอนนี้เราอยู่บนเขากันค่ะ จะไปที่หมู่บ้านกระรอกค่ะ ถึงแล้วค่ะที่นี่นะคะ เป็นหมู่บ้านกระรอกค่ะ ในนี้จะเป็นยังไงเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันค่ะ ก่อนเข้าก็ต้องใส่ถุงมือกันก่อนนะคะ ป้องกันโควิดค่ะ นี่ค่ะเขาจะให้อาหารเรามานะคะ ให้เราเอาไปให้กระรอกค่ะ ที่ญี่ปุ่นนะคะ มีหมู่บ้านกระรอกที่อื่นอีกนะคะ แต่ว่าที่นี่คือหมู่บ้านกระรอกแห่งแรกของญี่ปุ่นเลยค่ะ สร้างมาตั้งแต่ปีโชวะที่ สี่สิบ นะคะ ก็คือประมาณเมื่อ ห้าสิบหก ปีที่แล้วค่ะ หมู่บ้านกระรอกตรงนี้นะคะ จะอยู่ใกล้ๆกับสถานีโรปเวย์ Kinkazan ค่ะ ถ้ามาเที่ยวปราสาทกิฟุก็สามารถแวะที่นี่ได้นะคะ เป็นทางผ่านค่ะ น้องๆกระรอกที่นี่จะเป็นพันธุ์กระรอกไต้หวันนะคะ ถ้าหนูลองให้น้องคนนี้สิคะ กินไหม โอ้ยกิน ไม่น่าอย่าจับลูก น้องๆที่นี่เขาไม่ค่อยกลัวคนเลยนะคะ เข้ามากินอาหารที่มือเลยค่ะ ค่ะ มาม่าให้น้องกินอยู่ลูก น้องๆส่วนใหญ่เขาก็จะนอนกันตามไม้เนี่ยค่ะ นิ่งๆ กินหมดแล้วเหรอลูก น้องกินหมดแล้วใช่ไหมคะ อ๋อของนี้นั่นยังเหลือนิดนึงเหรอ อาหารน้องกินลูก น้องเขานอนกันอยู่อะค่ะ น้องนอนอยู่ลูก น้องเขาบอกอิ่มแล้ว น้องมาแล้วลูก อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยน้องมาแล้ว เอาน้องอิ่มแล้วมั้ง น้องไม่กินลูก กินไหมครับลูก อ๋อ ง่วงนอนไม่กิน ข้อห้ามนะคะ ห้ามทำให้น้องโกรธค่ะ แล้วก็ห้ามวิ่งไล่ ห้ามทำเสียงดัง ห้ามจับ แล้วก็ห้ามตีค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ ฝากกดไลค์ กด subscribe ด้วยค่ะ จ้าเน